พี่น้อง ฝนตกเลยพี่น้อง ตกเบิดคืน หากะหยุดนี่ เดี๋ยวสิตกมาเพิ่มอีกบ่จัก ฝนมาจากทางใต้พู้นฝนมื้อนี้ สุขสบายดียามเช้าๆทุกคน ยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สุ่มเติบได้มื้อนี้ อือฮึ ดินทราย อิฐนี่ขนเข้าไปไว้พู้
ไปไหน มันแข่งพ้นนะมันแข่งกับมัน
เออ หั้นแหละ เอาไปไว้หั้น
ป้านั่งใต้หมอคนที่นมเลย
ยังเช้าอยู่เลยพี่น้อง หกโมงแล้วครับ ยังบ่ทัน ตะเว็นยังบ่ทันขึ้น เสียงไก่ขันสนั่น มื้อคืนนี้ โอ๊ย บ่แม่นมื้อคืน หว่างใดนี่ หว่างใดนี่ฝันเห็นยาย ฝันเห็นยายนวล นั่นนี่แหละคันสิฮอดวันศีลแหละ ฝันเห็น มักสิฝันเห็นอีพ่ออีแม่ล่ะ คันสิฮอดวันศีลน่ะพี่น้องเอ้ย ก็บ่รู้ว่าสื่อถึงหยัง ความหมายน่ะ บ่รู้ว่าสิสื่อถึงหยังนะ มันก็บ่รู้คือกัน มืดครึ้ม ดีนะอากาศมื้อนี้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย สดชื่น สดชื่น พรุ่งนี้วันพระ ฝนตกไปทั่วทีปเลยมื้อนี้ เออ ชุ่มคักปานหยัง แต่มันก็บ่แรงพี่น้องเอ้ย อื้อ โทษเด้อโทษเด้อ น่ะ ยังเห็นดินสีขาวอยู่ บ่แรง บ่แรงส่ำนี้ก็ชุ่มชื้นแล้วนะ ส่ำนี้ก็โอเคละ อีกิ๊กก๊อก มึงนี่ ได้แค่สองโต บ่รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่ ตอนยามฝนน่ะโลดเนาะ ส่งท้ายเดือน บักงิ้ว บักนุ่น โอ้ย แต่อีแม่ยังอยู่นะพี่น้องเอ้ย ขี้คร้าน ขี้คร้าน ขี้คร้านต่อยบักงิ้ว ด้วยความที่แบบว่าแม่เนาะ อยากให้ลูกได้ บักนุ่นน่ะนะ บักงิ้ว เอาไปยัดเสื่อยัดหมอน คุมแหล้ว คุมให้ไปต่อย แต่กี้น่ะอยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วคุม ให้ออกมาต่อยบักงิ้ว ขี้คร้านขนาดเลย อือ แถมขึ้นอีกเดะนี่ ได้ขึ้น ฝนตกอยู่ดงเห็นว่าซั้น ตอนนี้ รายงานมาจากพู้น ก็สิแม่นหั้นแหละ มึงดูความมืดของมันน่ะ อือ ผูกงัวผูกควายใส่ไร่นาพี่น้อง ยามนั้นก็หญ้าขึ้น บรรยากาศโคตรสดชื่นเลย คน มันคือหักลงบ่อนนี่วะ หือ คนบ่ได้ขึ้นอยู่ก็หัก บรรยากาศเมื่อสี่ปีที่แล้วเนาะพี่น้อง เมื่อสี่ปีที่แล้ว เราอยู่กันที่เถียงนาแห่งนี้ จับอยู่บ่เด้หมากม่วงอีพ่อปีนี้ โอ้ย หมากม่วงเป็นหมากแล้วผู้เจ้าก็บ่ได้อยู่กินซะดอก มันคือบ่ตกแรงแรงนี่เนาะ สิได้เฮ็ดรั้วใหม่แล้วนี่ มาลงโต่งเต่ง คอควายกับเพ คิดฮอดยายเด้ ยามมื้อเช้านี่ก็สิเห็นลุกนึ่งข้าวตั้งแต่เช้าเช้า นี่น่ะดอกไม้ในนี่ก็หลายอยู่ เก็บไปบูชาเนี่ย ที่จริงมันมืดเดะเทิงฟ้านะพี่น้อง ที่จริงเทิงฟ้ามืดเดะ แต่ว่า อันนี้กล้องเรามันแจ้งเกินนะ นี่ ที่จริงน่ะมันมืดแบบนี้แหละ ตอนนี้นะ อืม นี่มืดประมาณนี้ ที่จริงนะ มืดแบบนี้ แต่ว่ากล้องเรามันแจ้งเกิน เนี่ย จอกหั้นนะ สิรอดอยู่บ่น้อ อือ พู้ ไหลไปฮอดฝั่งพู้นแหละ เออ รอดให้ก็ยังไค ย้านแต่มันตายเบิดเนาะ พระถังโปงเช้า หอมหัวไชไคเดะ สดชื่นขนาดเลย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามเด้อ ขอบคุณหลายหลายที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งมาชม ขอบคุณทุกทุกการซัปพอร์ต เนาะ